คำทำนายชะตาของท่านผู้เกิดวันเสาร์ จะแบ่งออกเป็นสามช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลางและช่วงปลาย โดยคำทำนายช่วงต้นได้กล่าวไว้ว่า ชะตาในชีวิตช่วงต้นของคนที่เกิดวันเสาร์นั้น ไม่ว่าชายหรือหญิง ถือว่าค่อนข้างสุขสบายพอสมควร ส่วนใหญ่จะมีฐานะค่อนข้างไปทางดี พ่อแม่จะเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ ชีวิตวัยเด็กของคนที่เกิดวันเสาร์ จะมีแต่ความสนุกสนานร่าเริงตามประสาเด็ก เป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาผู้ใหญ่ ใครเห็นใครก็รัก ชีวิตช่วงวัยรุ่น เป็นวัยที่มีแต่ความสุข โดยเฉพาะกับเพื่อนๆ ชะตาคนเกิดวันเสาร์นี้ จะมีเพื่อนสนิทมิตรสหายมาก เนื่องจากเป็นคนมีน้ำใจกว้างขวาง จึงเป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่ต้องระวังเพื่อนจะนำความเดือดร้อนมาให้ตัวเอง อาจต้องเสียชื่อเสียทรัพย์เพราะเพื่อน หรือถูกใส่ร้ายป้ายสีโดยเพื่อน ฉะนั้นการคบเพื่อนต้องดูให้ดีๆ ดวงวันเสาร์นี้มีเพื่อนมากก็จริง แต่ส่วนใหญ่มักไม่ใช่คนดีเท่าใด คนเกิดวันเสาร์เป็นคนมีนิสัยเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ไม่ถือตัวเย่อหยิ่ง จึงเป็นที่รักของทุกเพศทุกวัย ชะตากรรมของคนวันเสาร์นี้ ส่วนใหญ่จะมีเคราะห์เพราะเพื่อน หากระวังในการเลือกคบเพื่อนได้ ชะตาก็แทบจะไม่มีเคราะห์กรรมอะไรเลย เรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์นั้น ชีวิตสมบูรณ์พูนพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว ยกเว้นเรื่องเพื่อนไม่ค่อยดี ดวงชะตาจะมีเคราะห์ก็เพราะเพื่อน จะถูกใส่ร้ายป้ายสีก็เพราะเพื่อน หรืออย่างหนักก็อาจจะเป็นคดีความเพราะเพื่อนก็เป็นไปได้เช่นกัน สำหรับชะตาช่วงต้นของคนที่เกิดวันเสาร์ มีความเป็นไปในแต่ละช่วงอายุ ที่แตกต่างกันออกไป โดยเริ่มจากช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ดวงชะตากำลังเข้าสู่วัยหนุ่มสาว ชีวิตช่วงนี้ จะมีแต่ความสดใสร่าเริง มีเพื่อนสนิทมิตรสหายมาก ทั้งชายและหญิง เป็นช่วงที่มีกำลัง เริ่มมีความรัก แต่ยังไม่ถึงขั้นรักแท้ อาจต้องเรียนรู้ดูนิสัยกันไปก่อน ช่วงนี้ให้ระวังเพื่อนสนิทจะกลายเป็นศัตรู เพราะความรักเป็นต้นเหตุด้วย โชคลาภในช่วงนี้ จะมาจากผู้หญิงลักษณะผิวขาว ตัวสูง คนคนนี้จะเป็นมิตรแท้ แต่จะนำความสุขความเจริญ และโอกาสในหน้าที่การงานมาให้ทัน ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี เป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่วัยทำงานแล้ว ท่านจะโชคดีได้รับโชคลาภจากมิตรสหาย หรือได้รับโอกาสดีๆในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ แต่ต้องระวังคนลักษณะผิวขาวเหลือง จะนำความเดือดร้อนมาให้ ถ้าคิดจะเดินทางไกลในช่วงนี้ ให้ไปทิศใต้ จะได้รับโชคลาภอย่างคาดไม่ถึง ในช่วงอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี ท่านต้องระวังผู้ใหญ่ในสายงานจ้องจะจับผิด ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน ทางที่ดีระวังอย่าให้มีเรื่อง หรือไปขัดแย้งกับใครโดยเด็ดขาด เพราะอาจเสียหาย ถึงขั้นเสียชื่อเสียง หรือหมดอนาคตเลยก็ว่าได้ ส่วนอีกด้านให้ระวังเพื่อนหรือคนใกล้ชิด คนคนนี้จะนำความเดือดร้อนและความลำบากใจมาให้ท่าน ช่วงนี้ต้องระวังตัวให้มาก ควรอยู่ที่บ้านหรือแบบส่วนตัวจะดีที่สุด แนะนำให้หมั่นทำบุญทำทาน สร้างกุศลบ่อยๆ เคราะห์ร้ายๆจะเบาบางลงบ้าง ต่อไปเป็นคำทำนายชะตาชีวิตช่วงกลางของคนเกิดวันเสาร์ ชะตาของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้ ถือว่ากำลังมีอนาคตที่สดใส มีโอกาสในหน้าที่การงานมากกว่าคนอื่นๆ เนื่องจากคนที่เกิดวันเสาร์นั้น เป็นคนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่แบ่งแยกดีชั่ว จึงทำให้มีพรรคพวก เพื่อนสนิทมิตรสหายมากมาย และมีโอกาสได้รับการแนะนำส่งเสริมที่ดีในด้านการงานจากเพื่อน และยังโชคดีในด้านอื่นๆอีกหลายด้าน ดวงชะตาพื้นฐานของคนเกิดวันเสาร์นั้น ถือว่าดีมาก ชีวิตหน้าที่การงานนั้น เป็นคนตั้งใจทำงานจริง และทำได้ดี มีผลงานเป็นที่น่าพอใจ จึงมีความเจริญก้าวหน้า มียศมีตำแหน่งใหญ่โต มีลูกน้องบริวารคอยรับใช้ใกล้ชิด แต่สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์ต้องควรระวัง ก็คือการคบเพื่อน เพื่อนส่วนใหญ่ไม่ใช่คนดีอะไรนัก ดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์ ถ้าเลิกคบเพื่อนกลุ่มที่ไม่ดีได้ ก็จะไม่มีเคราะห์ภัยอันตรายเลยแม้แต่น้อย ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์จะไม่สมพงษ์กับเพื่อน จะเสียทรัพย์ เสียหน้าที่การงานชื่อเสียง เสียอนาคตก็เพราะเพื่อน ฉะนั้นคนวันเสาร์ต้องพึงระวังเรื่องเพื่อนให้ดี สำหรับชะตาช่วงกลางของคนที่เกิดในวันเสาร์ จะมีความเป็นไปในแต่ละช่วงอายุที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ปี ท่านและเนื้อคู่ จะมีโอกาสเวียนมาบรรจบพบกันในช่วงนี้ หากคบกันอยู่ ก็จะได้เห็นเนื้อแท้ของกันและกัน และยังมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานอีกด้วย ส่วนหน้าที่การงานถือว่าเจริญก้าวหน้าดี มีผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทำให้มีทั้งอนาคต ทรัพย์สมบัติ และลูกน้องบริวารคนรับใช้ ช่วงนี้ท่านอาจจะได้รับโชคลาภจากหน้าที่การงานและคนรอบข้างอยู่บ่อยๆ ช่วงชะตาดีเช่นนี้ต้องพึงระวังในเรื่องการถูกใส่ร้ายใส่ความในหน้าที่การงานด้วย หากมีโอกาสควรทำบุญให้ทานจะดีมาก ในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสอง ปี ท่านจะได้รับโชคลาภจากสัตว์สองเท้าและสี่เท้า ให้ลองซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคดูบ้าง อาจจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลใหญ่ ส่วนหน้าที่การงานจะรุ่งเรือง และอาจได้รับตำแหน่งใหม่ หรืองานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ในช่วงอายุ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ปี ให้ระวังผู้ใหญ่ในสายหน้าที่การงานกลั่นแกล้ง จะทำอะไรต้องระวังให้มาก เพราะมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์และเสียชื่อเสียง ช่วงชะตาไม่ดีเช่นนี้ ควรทำบุญทำทานสร้างกุศลด้วย เคราะห์กรรมหนักจะได้เบาบางลง ในช่วงอายุ สามสิบหกถึงสามสิบแปด ปี ท่านจะได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองของต้องใจ แต่อาจจะเป็นทุกขลาภในภายหลัง เพราะพรรคพวกเพื่อนฝูง อาจจะต้องเสียทรัพย์สินอย่างที่ไม่ควรจะเสีย ชะตาคนเกิดวันเสาร์ มักจะโชคดีได้รับโชคลาภบ่อยครั้ง แต่ไม่ควรมีผลประโยชน์ หรือทำธุรกิจการค้า กับเพื่อนสนิทมิตรสหายด้วยเด็ดขาด เพราะยิ่งมีผลประโยชน์มาก ก็มีสิทธิ์ถูกโกงมากเช่นกัน ในช่วงอายุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด ปี ท่านไม่ควรเดินทางไกลคนเดียว อาจจะได้รับอุบัติเหตุเลือดตกยางออกได้ และควรงดสังสรรค์กับเพื่อนฝูงในช่วงนี้ ควรอยู่ที่บ้านของตัวเอง หรืออยู่แบบส่วนตัว จะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้ง ข้อดีของคนเกิดวันเสาร์นั้นคือ จะได้โชคลาภบ่อยๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ถือว่าเป็นบุญวาสนาเก่า ส่วนหน้าที่การงานก็ยังคงดีเช่นเดิม ทรัพย์สินเงินทองก็พอมีเหลือเก็บบ้าง ในช่วงอายุ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ปี เป็นช่วงที่โชคชะตา กำลังให้ผลในด้านดีอย่างยิ่ง และจะได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน มีลูกน้องบริวารมากขึ้น หรือธุรกิจกำลังรุ่งเรือง ทรัพย์สินเงินทองจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ฐานะจะเริ่มมั่นคง พร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญ จะตั้งตัวมีฐานะมั่นคงได้ก็ช่วงนี้แหละ แต่ต้องระวังตัวด้วย เพราะยิ่งมีฐานะดีขึ้น ก็ต้องมีเพื่อนมากขึ้นด้วย อย่าไว้ใจเพื่อนให้มาก เพราะเพื่อนอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเราทีหลัง ในช่วงอายุ สี่สิบหกถึงห้าสิบ ปี ให้ระวังเรื่องเจ็บป่วยไข้ หรือโรคประจำตัวอาจจะกำเริบ คนเกิดวันเสาร์มีโรคภัยที่ต้องระวัง คือโรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูง ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพและอาหารการกิน ตั้งแต่ตอนที่ยังแข็งแรงจะดีที่สุด ในด้านหน้าที่การงานก็ยังคงก้าวหน้าได้เรื่อยๆ ทรัพย์สินเงินทองจะมีมากขึ้นตามลำดับ ท่านไม่ควรเข้าสังคมบ่อย เพราะอาจมีเหตุทำให้เสียชื่อเสียงได้ การอยู่กับครอบครัวตัวเองนั้นถือว่าดีที่สุด ต่อไปเป็นคำทำนายชะตาชีวิตช่วงปลายของคนเกิดวันเสาร์ ชะตาคนเกิดวันเสาร์ในชีวิตบั้นปลายนั้น ถือว่าสุขสบายหายห่วง ชีวิตในวัยชรา ส่วนใหญ่แม้วางมือจากหน้าที่การงานแล้ว แต่ก็ยังคงมีอิทธิพล มีอำนาจวาสนาในตัว เนื่องจากเป็นคนชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า คนเกิดวันเสาร์จึงกลายเป็นที่พึ่ง ที่เคารพรักของคนมากมาย ชะตาคนวันเสาร์นี้ ต่อให้ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลย ก็ต้องมีคนช่วยเหลืออุปการะคนอยู่แล้ว เพราะคนเกิดวันเสาร์มีแต่คิดดี ทำดี ไม่เคยคิดร้ายกับใคร ซึ่งถือเป็นคุณธรรมความดีของคนวันเสาร์ได้เช่นกัน ในด้านการทำงานและการสร้างฐานะของคนที่เกิดวันเสาร์นั้น ถือว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆมาก เพราะเป็นคนที่มีดีอยู่ในตัว จึงมักจะได้รับโอกาสดีๆ มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต เป็นเจ้าคนนายคน โดยไม่ต้องทำงานไต่เต้า เริ่มต้นจากศูนย์เช่นคนอื่นๆ ชะตาในชีวิตบั้นปลายของคนเกิดวันเสาร์ จะมากทรัพย์สมบัติ และบริวารคนรับใช้ใกล้ชิด หรือมีลูกหลานมากมายคอยดูแล แต่สิ่งที่ต้องเป็นเคราะห์กรรมในชีวิตบั้นปลายของคนเกิดวันเสาร์นั้น คือ หนึ่ง อันตรายจากศัตรู ผู้เสียผลประโยชน์ในธุรกิจการงาน และ สอง เพื่อนสนิทมิตรสหายที่ไม่ใช่คนดี จะทำความเดือดร้อนใจมาให้ สองอย่างนี้เป็นเคราะห์กรรมที่ต้องพึงระวังของคนเกิดวันเสาร์ แม้ดวงชะตาดีแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่อาจสู้เคราะห์กรรมนี้ได้ วิธีแก้กรรมให้เบาบางลง ก็คืออย่าสร้างศัตรู อย่าคบคนชั่วเป็นมิตร และให้หมั่นทำบุญทำทาน สร้างกุศลอยู่บ่อยๆ จะช่วยให้เคราะห์กรรมหนักเป็นเบาได้ สำหรับชะตาช่วงปลายของคนที่เกิดในวันเสาร์ จะมีความเป็นไปในแต่ละช่วงอายุที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ปี เป็นช่วงที่ชะตากำลังไปในทางที่ดี ของหายจะได้กลับคืน คนที่เคยยืมเงินเขาจะเอามาคืน อย่างไม่คาดไม่ฝัน ส่วนหน้าที่การงานนั้น ก็ถือว่าดีไม่มีอุปสรรคใดๆ แต่ไม่ควรไปร่วมเข้าสังคม หรือร่วมสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนในช่วงนี้ เพราะเพื่อนจะนำความยุ่งยากใจมาให้ ควรอยู่ที่บ้านกับครอบครัวตัวเองจะดีกว่า ในช่วงอายุ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก ปี ชะตาท่านจะไม่ค่อยดีเท่าใด ปัญหาที่ไม่ได้ก่อจะมารุมเร้า ทำให้ต้องเครียดและคิดหนัก ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่มาจากเพื่อนฝูง และลูกน้องบริวาร เป็นคนทำไว้ทั้งสิ้น ท่านอาจต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง อย่างที่ไม่ควรจะเสีย ในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า ปี เป็นช่วงที่ชะตาดีมาก หน้าที่การงานจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ใหม่ หรือมีลูกน้องคนรับใช้ใหม่ ผู้ใหญ่ในสายงานจะอุปการะคุณส่งเสริม ทำให้มีฐานะมั่นคงยิ่งขึ้นไปอีก จะได้รับโชคลาภจากคนรอบข้าง และมีโชคในหน้าที่การงานอยู่บ่อยๆ ในช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบสอง ปี ให้ระวังเพื่อนและลูกน้องบริวาร จะสร้างความเดือดร้อนยุ่งยากใจมาให้ ท่านอาจจะต้องเสียทรัพย์สินก้อนใหญ่ หรือเป็นคดีความใหญ่โต แม้ท่านไม่ได้ทำผิดคิดร้ายกับใคร ก็จำต้องตกกระไดพลอยโจร มีส่วนรู้เห็นรับเคราะห์กรรมนั้นไปด้วย ช่วงชะตาตกเช่นนี้ให้แก้กรรม หมั่นทำบุญสร้างบารมี ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ ปล่อยสัตว์ปีก ปล่อยสัตว์น้ำบ่อยๆ จะบรรเทาเคราะห์ร้ายให้เบาบางลงได้ ในช่วงอายุ หกสิบสามถึงหกสิบห้า ปี ให้ระวังเรื่องการสูญเสียของรัก และระวังศัตรูผู้ไม่ประสงค์ดีคอยโอกาสเล่นงานใส่ร้ายใส่ความ การเดินทางไกลต้องระมัดระวังด้วย ในช่วงนี้ยังไม่พ้นชะตาตก จะทำอะไรต้องระวังให้มาก หรืออยู่ที่บ้านจะดีที่สุด ในช่วงชะตาตกเช่นนี้ ท่านอาจจะโชคดี ได้รับโชคลาภบ้างนิดๆหน่อยๆตามสมควร ในช่วงอายุ หกสิบหกถึงหกสิบแปด ปี ท่านจะได้ลาภจากสัตว์สองเท้าและสี่เท้า ช่วงนี้มีดวงจากการเสี่ยงโชค ให้ลองเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ อาจจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลใหญ่ แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย ด้วยโรคประจำตัวอาจจะกำเริบได้ง่าย ในช่วงอายุ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบห้า ปี เป็นช่วงที่ท่านเริ่มวางมือจากหน้าที่การงานแล้ว สำหรับคนเกิดวันเสาร์ ชะตาชีวิตในวัยบั้นปลายส่วนใหญ่ จะอยู่สุขสบายมีทรัพย์สมบัติไว้ใช้ไม่ขาดมือ และจะได้ลาภผลต่างๆจากหน้าที่การงานเรื่อยๆ ลูกหลานจะดูแลเอาใจใส่ ชีวิตในวัยชรา ควรทำบุญสร้างกุศลให้มากๆ ชะตาของคนเกิดวันเสาร์นั้น ถือว่าดีอยู่แล้ว แค่ระวังเรื่องการคบเพื่อนไม่ดี เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนก็เป็นพอ